หนึ่ง
หนึ่ง
สองสาม
สองสาม
ถ้าผมชนะเนี่ยเดี๋ยวผมขอกินฟรีถ้าผมแพ้เดี๋ยวผมจ่าย2เท่าอันนี้เท่าไหร่ อ้าว
แพ้ไปแล้ว
ถ้าผมชนะมาหลายร้าน
อะไรฮะ
ผมงงมากอันนี้ไม่ได้เตรียมนะผมงงมากเลยผมเอา2ชิ้นนะครับไก่ทอดนายนะนะครับอยู่ตลาดสัมมกรเมืองเอกครับใส่หนังไก่เข้าไปนิดนึงได้ไหมอ่ะขายอยู่นี่นานยังครับเนี่ย
อะไร นี่ ได้ 15 ปีแล้วครับผม
ฮะขอให้ขายดีๆต่อไปนะครับขอบคุณมากครับที่ให้ผมกินฟรีนะครับ
ครับผม
ร้านอะไรอ่ะมีหม่าล่าด้วยเว้ยในตลาดสัมมกรเมืองเอกร้านชวงชงเว้ยตักได้เลยใช่ไหมครับ
ตักได้เลยค่ะ
ถ้าผมเป่ายิงฉุบชนะผมขอกินฟรีได้ไหม
ทำไมล่ะคะ
ผมเป็นคนดังเองชุบอ้าว
แล้วต้องจ่าย
จ่ายครับ เป็นแบบน้ำข้นเนาะผัดแห้งมา อันนี้ขายอะไรครับเนี่ย
ข้าวซอยครับ
เอาอันเนี้ย
ปิงครับเกี๊ยวกรอบ้ครับ
โอ ย โอ้
ครับ
หนึ่งสองสามเอา เดี๋ยว
ขอบคุณ
ดูเส้นได้เส้นน่ากินมาก
เนื้อเป็นเนื้อ นี่แหละครับสุดยอด โอ้โห
อุ้ยอะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะครับ
ขนมไข่โบราณครับ
ถ้าผมขอกินฟรีชิ้นหนึ่งได้ไหมครับ
ของซื้อของขายน้องจะกินฟรีเหรอครับ
ถ้าผมขอเป่ายิงฉุบได้ไหมเป่ายิงฉุบแพ้เดี๋ยวผมซื้อ
ได้ได้
ผมชนะเลย ขอบคุณนะครับ
มันจะ
ขนมกล่องไม้ขีดนะครับอยู่ตลาดสัมมกรเมืองเอกนะ
ถ้าใครอยากกินของอร่อยหลากหลายแถมราคาไม่แพงมาเดินเที่ยวตลาดสัมมกรเมืองเอกกันได้นะร้านค้าที่นี่เยอะมากแถมมีที่จอดรถมากมายกินอิ่มแทบตายก็ยังสบายกระเป๋าเย่